Vad jobbar du på?
Jag jobbar på någon matföretag. ตำถาดบ้านน้าเองจ้ะ พอดีว่ามีรถส้มตำเขาเข้ามาขายเนาะ แล้วก็มี แกงเห็ดด้วย
แกงลาว
เออแกงลาว
ก่อนที่พ่อจะจากไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือนๆไหนจะค่ารักษาไหนจะค่างานศพ ตอนนั้นน่ะ ผมต้องไปกู้เขามาเลยนะ
มาแล้วเนอะ
ภาระนี้จะไม่เกิดขึ้นกับลูกหลาน ถ้าทำประกันชีวิตอาวุโสโอเค เพราะเขาจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดถึง 200,000 บาทช่วยได้เยอะเลยครับ 02 305
ติ๊กไปบอกสิไป
อายุมากขึ้น ก็เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น ประกันที่ไหนก็จะมารับ เรารับแน่นอนครับ เพราะไม่ต้องตรวจ หรือตอบคำถามสุขภาพ แค่เพียง
Ringa.
เออติ๊กจะเอาเส้นเปียกไปเปล่า
Älskling, glöm inte att du ska ringa här sen.
ไม่ได้ลองต้มให้ดูมันจะได้นั่น
Jag vet vem hon är, men jag har aldrig träffat henne.
Är det verkligen
Jag är inte kompis med henne.
Är du säker? Det är ingen kladd alls.
Jag vet inte.
Mm. Inga pinnar eller någonting?
นั่นไง Framför mamma.
กินของโบแบบ
ไอ้อ้วนได้ก่อนใครกินเสร็จหลังใครวะ
เขาอิ่มกันแล้วเหรอ
กินหมด
ยังไม่หมดเลย
เออ ก็มันถ้วย
วิดีโอมันก็ แดงๆอะ
ไก่ไหม้ของใครอ่ะ
ไม่รู้อะ ไหนไก่ไหม้วะ
เต็ม
อันนั้นมันจะไม่นั่นพอนั้นที่ปั่นขึ้นนะนั่นแหละ
Papper.
แล้วเนี่ยอะไร
ไหน
แดนเอาอะไรแดน
กระดาษ
Vad vill du ha?
กระดาษ
Papper.
กระดาษ
Vad sa du?
โอ้ยกระดาษ
พูดกระดาษ
อร่อยไหมอร่อยไหม
กระดาษ Det är ett bra ord att kunna.
เอากรุงเทพมาได้แก้วเบียร์ก็เข้ามากรุงเทพ
พอละ
ถ้ากรุงเทพจะแก้วเบียร์ได้ไงขับรถแล้ว
เออ
โอ้
ตุ๊ก อุ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
Ställer mig några längst bak.
เขากินได้นิดๆหน่อยๆบ้านนี้
Bakom mig bara.
ฮะ เป็นแล้วค่ะบอกเขาไหม
ร้อน
Smakar det bra?